สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องดีบูนศูนย์ใหญ่มั่นใจได้บายจอยค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วก็มีกระแสตอบรับดีมากๆนะคะ บางคนสั่งสินค้าไปได้ลองทานแล้วเห็นผลกลับมาซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวดีบูนเนี่ยของแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ มั่นใจได้นะคะ แล้วก็นอกจากบางท่านที่ทานเข้าไปแล้วเห็นผลดี บางท่านก็ช่วยบอกต่อนะคะ ให้กับญาตินะคะ หรือว่าคนข้างบ้านด้วย อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็ยังมีบางท่านที่ฝากข้อความนะคะคำถามมาถามจอยว่า เออเนี่ยทานไปหนึ่งกล่องละเห็นผลดีขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วอยากจะทานต่อทานแบบไหนยังไงดี จอยก็แนะนำนะคะ ก็ทานแบบเป็นผงก่อนก็ได้ จะได้เห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกอาการดีขึ้นนะคะ ไม่ปวดหนักหรืออะไรแล้วเนี่ย ก็แนะนำทานเป็นแบบแคปซูลนะคะ แบบแคปซูลเนี่ยถ้าให้เห็นผลเลยเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติลืมทานเช้าก็มาทานเย็นได้นะคะ มันไม่ได้มีผลอันตรายอย่างไรนะคะ ค่ะ มีบางท่านนะคะ มีข้อสงสัยและข้อสอบถามเข้ามานะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะตัวถามว่าดีบูนจำเป็นต้องทานต่อเนื่องไหมจะแนะนำว่าทานต่อเนื่องดีแล้วค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันจะช่วยซ่อมแซมสร้างทำให้ร่างกายเราเนี่ยกลับมาฟื้นฟูร่างกายแล้วก็แข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว สอง ร่างกายของเราถูกใช้งานอย่างสม่ำเสมอตื่นมาก็ได้ใช้ร่างกายแล้ว ฉะนั้นเราจะได้แข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ และสาม อายุของเรามากขึ้น การซ่อมแซมหรือการบำรุงเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ช่วยซ่อมแซมได้เยอะแล้วตามอายุของเรานะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าควรทานอย่างต่อเนื่องค่ะ ทานอย่างไรนะคะ ในช่วงแรกจะแนะนำทานเป็นแบบผงนะคะ จะได้เห็นผลอย่างรวดเร็ว บางคนปวดมากนะคะ ก็แนะนำทานแบบผง แบบผงตื่นเช้ามาทานได้เลยนะคะ ตอนท้องว่างนะคะ แล้วก็ถ้าทานแบบผงไปสักระยะหนึ่งแล้ว อาการดีขึ้นแล้วนะคะ รู้สึกโอเคขึ้นแล้ว ก็แนะนำทานแบบแคปซูลเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคำถามถามว่าทานไปแล้วหยุดทานจะมีผลอะไรไหม อันนี้ต้องเรียนเลยว่าไม่มีผลแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสารสเตียรอยด์ ฉะนั้นตัวนี้มั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะเราทำจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ทานแล้วสบายใจได้นะคะ แล้วก็บางคนทิ้งคำถามไว้ว่าจะสั่งซื้อสินค้าได้อย่างไรนะคะ แนะนำเลยค่ะศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ สี่ สอง ทางนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามช่องดีบูนศูนย์ใหญ่มั่นใจได้บายจอยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ